สวัสดีครับ วันนี้มาทำอะไรนะฮะ วันนี้มารีวิวรถนะครับ เอเชีย Challenge นะฮะ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ Neo Vanquish Asia Challenge สองพันยี่สิบเอ็ด Special อ่า ปีนี้ไม่มีงานแข่งนะครับ ไม่มีเจ้าภาพนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นของตัว ของตัวของทามิยะโดยตรงนะฮะ ปกติจะเป็นการออกแบบของแต่ละประเทศนะครับ ลวดลายของรถนะฮะ ปีนี้เป็นของเนื่องจากสถานการณ์โควิดเนาะ ก็เลยไม่มีแข่งไม่มีอะไร แต่ก็มีรถประจำของงานออกมานะครับ Neo Vanquish ตัวนี้ก็ถือเป็นคันที่สามนะฮะ ในหมู่ของซีรีส์ Vanquish โครง วี แซด นะครับ ให้อะไรมาบ้างนะครับล้อออฟนะฮะ ล้อออฟเป็นคาร์บอนนะฮะ ห้าก้านนะฮะ ยางมารูน โครงสีพาสเทล สีฟ้า บอดี้ Neo Vanquish ใส ชุดมอเตอร์ แล้วก็ตัวพาร์ทสีขาวนะฮะ มีอะไรอีกบ้างนะครับ ก็จะมีสติกเกอร์นะฮะ นี่นะครับ สติกเกอร์สะท้อนแสงสวยงามนะฮะ อันนี้ก็คู่มือประกอบนะครับ ฮะ มีทำสีไหม เราดูที่ทำสีเลยนะครับ ก็อย่างที่บอกนะฮะ บอดี้ใสจะไม่ค่อยมีทำสีเท่าไหร่นะฮะ มีจุดหนึ่งนะครับ เอาไม่มีเลย พ่นเคลียร์อย่างเดียว โอเค ประกอบแล้วจะเป็นยังไงเราไปดูกันดีกว่า บอกเลยว่าอันนี้ถ้าคนซื้อมาเอาอะไรก็คุ้มอยู่นะ เพราะว่ามันให้ล้อห้าก้านคาร์บอนมาด้วยกับยางมารูน สายแข็งต้องมีนะ วิ่ง Open Box ก็ได้นะครับ อนาคตน่าจะขายดีอยู่นะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูกัน เสร็จเรียบร้อยนะฮะ สำหรับ อ่า รถนะครับ โครง วี แซด นะฮะ Neo Vanquish Asia Challenge นะฮะ สองพันยี่สิบเอ็ด ก็นั่นแหละ ล้อคาร์บอนยางซุปเปอร์ เอ้ย ยางมารูนนะฮะ พร้อมเอาไปแต่งใจแฟนคลับเล่นได้เลยนะครับ อ่ะ ต่อไปก็จะเป็นการติดสติกเกอร์นะฮะ เดี๋ยวเรามาติดกันเลยดีกว่าเนาะ ก็เป็นอันเรียบร้อยนะฮะสำหรับตัว บอดี้ติดสติกเกอร์นะครับผม อันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ สติกเกอร์เหลือไม่รู้ติดตรงไหนนะครับ ไม่มีเลย อันนี้หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่เนี่ยน่าจะติดตัวแผงนี้นะ ผมว่าเพราะขนาดมันเท่ากัน โอเค ประกอบกันก็จะประมาณนี้นะฮะ ชอบถูกใจกดติดตาม กด สมัครสมาชิกได้สนับสนุนค่ารถค่าอะไรไว้ไว้มารีวิวนะครับ แล้วก็สอนแต่งรถนะฮะ โอเค สำหรับคลิปนี้จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ